ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมเองนะครับพีทีวี วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Attack on Titan 1.8 เดี๋ยว เข้าไปในโหมดปกติก่อนแป๊บ มันก็จะอัปเดตมาใหม่ก็คือ โหมดใหม่ นั่นคือ โหมดช่วยเอเลน จัดการไททัน โหมดช่วยเอเลนจัดการไททัน ที่การช่วยก็คือช่วยฟันไททันที่จะมาฆ่าเอ ที่จะมาฆ่าเอเลนนั่นแหละ สามารถเกาะเอเลนไปได้ หยุดเวลา ความจริงแล้ว ไททันมันไม่เห็นเอเลน แล้วจะช่วยมัน นั่นแหละแล้วก็สอนโหลดเฉยๆใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะสอนโหลด Attack on Titan อีก เราต้องช่วยเอเลนนั่นแหละตามในเรื่อง เนื้อเรื่องมันจะมีมาใหม่เรื่อยๆ เดี๋ยวมันอาจจะมีก็คือ ออกไปนอกเมืองเลย ที่การฟันขั้นเทพ หลบ ฟันขา ไปหลังคอ แล้วก็ ไปหัว หยุดเวลา ก็ไปด้านหลัง แล้วฉากต่อไปก็คือ ฉากที่เอเลนจะเอาหินไปอุดกำแพงนั่นเอง มาดูกันว่ามันจะเอาหินไปอุดยังไง เกาะกำแพงไปเลยไม่เกาะเอเลนเลย จะมายืนรอตอนนี้ ดูกันว่าเอเลนจะทำอะไร อย่าบอกกันว่านั่นเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยสักทีอะเอาหินปลอมด้วย หินปลอม ก็มากันแค่นี้ อัปเดตแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี ลาก่อน